ครับพี่น้องผมพามาเที่ยวได้พี่น้องแล้วอากาศดี ดีครับน้องเผื่อขาไปเที่ยวเพื่อสวนสนุกไงไงพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไป ครับตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มคริสต์มาสนะครับเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงามๆได้พี่น้อง พาพี่น้องชม เที่ยวสักหน่อยเลยพี่น้องเนาะ ครับ คริสต์มาสต้นคริสต์มาส นี่ครับหลักบือบ้านฝรั่งเศส บือเมื่อบือบ้านเพิ่นเขาเอิ้นบือบ้านนะพี่น้องเนาะ เนี่ย ชมวิวสวยๆมือเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพื่อเลยพาไปฮอด สวนสนุกไงเพิ่นพี่น้อง ครับ เขาเจ้าแต่งงามๆพี่น้อง เมื่อพี่น้องเห็นตัวต่อได้พี่น้อง เขาเจ้าเห็ดต่องามๆ ไปครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนี่ รูปกวาง ชมกันไปยาวๆแล้วครับคลิปนี้นะครับเด้อ มักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเที่ยว ภาพที่เต้นแน่ได้พี่น้องเด้อไม่ได้เอา ไม่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้อง ช่วงพักเบรกกันเลย มา หาทายทำให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับเนาะ รูปปั้นงามๆพี่น้อง นี่ครับ หลักบือบ้านของฝรั่งเศสพี่น้อง อยู่พิกัดกองกอดเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องเพิ่นลูก โรงเรียน เขาก็จะปิดเทอมแล้วครับในวันศุกร์นี่ก็จะปิดเทอมใหญ่แล้วเนาะ พูดมาครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะพี่น้องเนาะ ชมกันไปยาวๆเลยครับคลิปนี้ ไม่ได้ลงคลิปไปสองมือกัน เลยมาหาถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งนะ พาพี่น้องเที่ยวจากน้อยนะพี่น้องเนาะ ภาพจะสั่นแน่นะครับเด้อ ภาพที่เต้นนิดนิด ครับโอ้ ต้นคริสต์มาสเขาเจ้า ครับคนกำลังคึกคักเลยพี่น้อง กำลังงามด้วยพี่น้องเอ้ยพอครับ โอ้หอยเฟิ่นเฮาพี่น้อง นี่ครับหลักบ้าน หลักบ้านของฝรั่งเศส นี่โอ้เหรอครับ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆเฮา ชมกันไปยาวๆ หลังคึกคักพี่น้อง แต่งงามพี่น้องเอ้ย ต้อนรับโนแอนปีใหม่ที่จะมาถึง นี่ครับไปจะพาเข้าไปสวนสนุกแล้วพี่น้องแล้วพุ่นล่ะ เขาเที่ยวในสวนสนุกน้อมอย่างไรนะพี่น้องเนาะ ครับโอ้ ภาพงามพี่น้อง ครับนี่ก็เข้ามาในเขตสวนสนุกแล้วครับนะ ครับสวนสนุกเขานะครับนะ ไฟเหลี่ยมหยับหยับหยับอยู่ พาพี่น้องยางบึงอย่างไรครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ชม พาชมพาเที่ยว บรรยากาศ คนยังว่าให้หลายดอกพี่น้องยามเว้นนะ ช่วงกลางคืนพุ่นนะครับเนาะ จังสิหลาย ช่วงพักช่วง นี่ครับมีพวก ทหาร รักษาความปลอดภัยด้วยนะครับเด้อ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ได้ ครับ ช่วงแล้งนะครับคนว่านี่หลาย ช่วงนี้คนบ่หลายไปเลย ช่วงกลางคืนนะพี่น้องเนาะ อืม ครับหมอกจุดนั่งชมวิว นกนางนวลเต็มน้ำเลยพี่น้อง จุดชมวิว จัดไปยาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้ รอบ รอบองศาเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับไปพี่น้องนี่เข้าไปในสวนสนุกมึงนะพี่น้องเนาะ อู้ดไปสีพายาง ออกจากสวนสนุกทะลุไปพุ่นนะครับค่อยเกี่ยวขึ้นมาทางนี้นะพี่น้องเนาะ ครับจุดนั่งชมวิว ชมนก เข้าไปในสวนพี่น้องเข้าไปในสวนสนุกมึงดิมันมีอย่างเนี้ย นะครับไอ้ กิ้งล้ออย่างงี้หมุนว่าผู้ใด ไม่กล้าขี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ผู้หญิงขี่บ่ขี่เลยแบบเนี่ยพี่น้องเลย ภาพที่สั้นแน่เลยพี่น้องเด้อ ขอโทษทุกท่านนะครับเด้อ ที่เข้ามารับชม เป็นสวนสนุกไงนะครับอยู่นี่แหละครับเด้อพิกัดอยู่กองกอดนะพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องอยากมาเที่ยว ครับ ผู้ใหญ่ซีบ่ขี่เลยแบบไหนพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ย หวาดเสียว ครับ เข้ามาหน้างานเลยพี่น้องเนาะ ว้าดีดู บอกขี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับเข้าไปเบิ่งในงานดิพี่น้อง มีแรงร้อนด้วยนะพี่น้องนะ วายร้อนด้วย นี่ครับมีสอยดาวด้วยนะพี่น้องเนาะ มีสอยดาว อันนี้จะเป็นยิงเป้าเลยพี่น้องเนาะ ยิงเป้า นี่ครับ โอ้ บอกล้าขี่แล้วพี่น้องเลย ไปครับเปิดย่างเข้าไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ คนกันเลยอะไรอยู่ดิพี่น้องเนาะ คือคักอยู่พี่น้องคือคักอยู่ โอ้ยบอกขี่หรอกพี่น้องเว้ย อันนี้เป็นลูกบอลนะครับเด้อ ลูกบอลเด็กน้อยเล่นในน้ำ นี่ครับนี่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 อันขี้เนาะพี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะ กูล่ะ โอ้ ไปครับชมกันไปยาวๆเลยพี่น้อง ของอยู่ของกินของขาย ก็หลายนะพี่น้องเนาะ กลางคืนเนี่ยพี่น้องไหลเลยนะครับแล้วตอนนี้ยิ่งนี่นะ
Yeah, well, it's obviously sped up now.
โอ้ยบ่ขี้หรอกพี่น้องเอ้ยบ่กล้าขี้หรอก ครับของขายเยอะมากเลยพี่น้อง ช่วง มีแต่หนารักหนารักท่านเป็น ไปครับไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ ชมกันไปยาวๆเลยครับ ไปหอดชิงช้าไงครับพุ่นละ พาชมพาเที่ยวสักหน่อย อาจจะเป็นไฟจังหน่อยนะครับแล้วอาจจะเป็นตะท่อนแสงนะพี่น้องเนาะ มันนี่ก็เป็น รถไฟหน่อย เลยที่เป็นหมองพวกมา ชิงช้าโยก นี่ครับเป็น พ่อแม่กับเจ้าพาลูกพาเต้านี่โรงเรียนยังพันปิดนะครับเนาะมื้อนี้วันพุธก็ ถือว่าไหลนะครับเนาะมีมดแดงแผงฤทธิ์ด้วย นี่ก็เป็นชิงช้า ครับแหวงร่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเขาเจ้ามากินแหวงร่อนนะครับเด้อแก้วเท่าไหร่นั่นน่ะ ดูราคาดิแก้วห้าบาท แก้วเล็กห้าบาท มัวยางแปดบาทใหญ่สิบบาทนี่ครับถัง ไวร้อนนะพี่น้องเด้อ วายร้อนวายร้อน ครับมีหมองสอยดาวสอยอย่างไรแหละครับ นี่ครับหม้อไวร้อนเพื่อนๆเบลอเลย พิกัดอยู่กองกอดนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับเด้อ อยู่กองกอดอยู่ใกล้ๆแถวๆลานพยีซีแล้วนี่ครับใส่กรอกฝรั่ง ก็ได้เปลี่ยนไว้ นี่ครับ ขนมหวาน ไปครับไปยาวไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่เป็นโซนลูกโป่ง ล่อเด็กน้อย <laughs> แพงนี่นะพี่น้องโป่งรุ่นนี้นะครับนะ ครับ พาพี่น้องนี่ครับชิงช้ากำลังขึ้นแล้วพี่น้อง ชิงช้าหมุนกำลังขึ้นพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยห้องเซลเลยพี่น้อง นะครับพิกัดนะครับเด้อ มาเลยนะครับเด้ออยู่ พิกัดอยู่กองก้อนนะพี่น้องนะ เมโทรกองก้อนเมโทรสายแปดเอามาโอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ผัดกะเพรา มึงกระทะรู้พี่น้องเอ้ย กระทะอีพออีเมีย แบกห่าคนเลยบ่บ่แก่นนี่เลยพี่น้องกระทะรุ่นนี้ <laughs> โอ้มึงดามกระทะดูครับผัด กระทะยักษ์พี่น้อง ครับเป็นอาหารพวกอาหารแขกนะพี่น้องนะ ใส่กรอกฝรั่ง ยายนี่ค้นตุไลตุไลตุไล นี่เป็นพวก อาหาร ฝรั่ง เฟรนช์ฟราย ครับส่วนทางนั้นก็ขนม แหวงร่อนพี่น้องมืออายห่วยห่วยอยู่พี่น้องเลย หกยูโรแปดยูโร แก้วนะครับนะแก้วหนึ่งนะครับนะ เป็นเงินบาทเท่ากับสองสามร้อยบาทแก้วหนึ่ง ครับปูโฟมอย่างดีไปเลยนะพี่น้อง ชมกันไปเลยพี่น้องเอ้ยไปฮอดชิงช้าไงเด้อพี่น้องโอ้ชิงช้าไง หมุนตัวไหลตัวไหล มาลองชิมแวงร้อนนะพี่น้องเด้อ แวงร้อน แวงร้อนร้อน อันนี้ก็เป็นพวกแวงร้อนครับ จิ้มด้วยอาหารทะเล ครับมีหอย ครับสถานที่แวงร้อนนะครับเนาะ ร้านอาหาร นี่นี่ถังแวงร้อนเลยพี่น้อง ชมกันไปยาวๆเลยพี่น้องชมไปยาวๆนี่ก็พวกม้าหมุน นี่ก็ซันตะคอต ซันตะคอตใหญ่ นี่ก็ ยิงเป่าเลยนะครับเนาะ มียิงกระป๋อง ลูกลูกเด่นให้ตาได้เลยพี่น้องลูกกระท้อนขึ้นมา ป่า นี่ครับ บ้านเด็กน้อยเล่น ไปครับชมกันไปยาวๆเลยครับคลิปนี้ อืมกลางคืนยางไม่ได้เลยพี่น้องกลางคืนคนไหลไปเลยนะครับเราอยู่นี่นะ ขนาดยามเว้นกับซ้ำนี่นะพี่น้องเด้อ ครับของอยู่ของกินเพียบเลยนะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดต้อนรับใส่ นะครับ นะครับอาหารฝรั่งฝรั่ง ครับย่างกันให้เห็นเลยพี่น้อง เอากันให้เห็นจ่าๆไปเลยพี่น้องแซ่บๆไปเลยพี่น้องทานไฟแดงครึ่งอยู่บ่ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีกเท่านึงพี่น้องนะ นี่ครับหม้อแวงร้อนของเราครับนะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอาหารพวก เครื่อง นี่เพิ่นกำลังดังไฟอยู่ นี่ครับกระทะเบ้อเร่อเลยพี่น้อง กระทะกับกระทะผัดเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ไงคักไงแน่ อันนี้ก็เกาลัก มีเกาลักย่างด้วย นี่ก็สวนสนุกเด็กน้อย มีรถบัมโอ้ยได้พาฟิลิปกับอลิสมาเด้อวันอาทิตย์เนี่ย นี่ครับ ไปครับไปยาวๆจะเอาไปย่างจนสุดพุ่นแล้วพี่น้องก็กลับขึ้นมา นี่ครับเป็นรถ รถบัมแล้วพี่น้องเนาะเอิ้นรถบัมเนาะ ไปครับมาฮอดจิงชาอย่างงี้พี่แล้วครับสุดสาย ครับแหวงร่อนพี่น้องเด้อแหวงร่อนนี่แหละพี่น้อง วายวายวายองุ่นร้อน อันนี้เป็นบ้านของเด็กน้อยเล่นครับ หลายสั้นนี่เลยพี่น้อง อืม เอาเป่าหิมะลงพี่น้อง <laughs> มีเครื่องเป่าหิมะลงด้วยนะพี่น้องเนาะ ของอยู่ของกินกันหลายพี่น้องเลย ครับ อันนี้ของเล่นเด็กน้อย ภาพจะสั้นแน่ได้พี่น้องขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี มั้งครับบางทางเลยแหวงร้อนเพื่อนด้วยพี่น้อง สมัยตะกี้พระเยซู มาเที่ยวมากินโอ้พี่น้องเอ้ย ดูกระทะ กระทะผัดเนื้อเพิ่นนี่พี่น้อง นี่ท่าไฟนะครับเป็นแสงสะท้อนนะพี่น้องเนาะ เบลอเลย นี่ก็เขาสวนกวาง มีกวางใหญ่ ตัวเบ้อเลยพี่น้องน้องกวางเพิ่นนะครับนะ นี่ครับมีกระเป๋ายี่ห้อ เป็นที่ระลึก ยี่ห้อ ทับตาปารีส แวงร้อน ดูกระทะผัดข้าวคนนี้พี่น้อง ถ้าแสงหน่อยพี่น้อง โอ้ ไปครับไปเบิ่งชิงช้าอย่างงี้แต่ว่ากลางคืนพุ่นละพี่น้องมันจะสงสง สงสัยกลางคืนพุ่นละ อืมเหรอครับสวนปัก เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ที่พาอันละ อันวันอาทิตย์ที่พาฟิลิปกับอลิสที่มาเที่ยวพี่น้อง กับข้าวกินเยอะแยะต้องพกเงินมาหลายบาทเลยคันเด็กน้อยสอง อันส่วนเด็กน้อยสองอันเพิ่นมา <laughs> อันนี้เป็นพวก ซี่โครงหมูย่างนะครับเด้อ เป็นไร้น้ำนะครับเด้อเพราะว่า มันจะท่อนแสงนะครับเนาะนี่ครับชิงช้าอย่างงี้ก็แล้วหมุนตัวลายตัวลายตัวลาย ทายเข้าไปในหัน ที่เป็นนั่นนะครับที่เป็นลายน้ำนะครับขอโทษอะไร เป็นไฟ เหลี่ยมหยับยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับ อืม งัวนมพันธุ์ดีพี่น้อง ครับชิงช้าไงพี่น้องเอ้ยพ่อ อยู่แปรฟ้าพวกนี้นะพี่น้อง <laughs> ไงครับนี่เนี่ยชิงช้า โอ้ อลังการ นี่ครับพี่ซันตาคลอสของเรา อู้นะครับมันเป็นเป็นปากออกไปเลยพี่น้องเปล่า เป็นปากออกไปข้างนอกครับเปล่า ไงครับมึงนี่ครับ มาเที่ยวแล้วพี่น้องนะพี่กัดอยู่กองก้อนนะพี่น้องเด้อ เบิ่งชิงช้าไงพี่น้อง ว่า ไอ้ล้าวจะ เกือบร้อยที่นั่งเลยพี่น้องเนาะ ชิงช้าใหญ่ โอ้ไงไงโพด